สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ช่อง mod mom wow มีข่าวใหญ่ข่าวดังจากอเมริกามาฝากทุกคนนะคะ ซึ่งเป็นข่าวใหญ่มากๆนะคะ ที่คนอเมริกันและคนทั่วโลกจับตาดู ซึ่งมันเป็นร่างกฎหมายที่เรียกว่า One Big Beautiful Bill นะคะ ชื่อมันก็จะสวยหรูงดงาม แต่เนื้อหาข้างในเนี่ยโคตรดุเดือดเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยมดจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังค่ะ ก็คือเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2025 ที่ผ่านมานี้เองนะคะ ทาง Senate หรือทางวุฒิสภาของสหรัฐ เพิ่งจะโหวตผ่านร่างกฎหมายตัวนี้นะคะ ก็คือไอ้ BBB หรือ One Big Beautiful Bill นี่เองนะคะ โดยที่มีคะแนนเสียงเฉียดฉิวมากนะคะ 51 ต่อ 50 ซึ่งคะแนนเสียงชี้ขาดเนี่ยก็คือรองประธานาธิบดีสหรัฐเป็นคนโหวตนะคะ ทีนี้ไอ้ร่างกฎหมายตัวนี้บิลตัวนี้เนี่ยมันเป็นของสวเป็นเวอร์ชั่นของสวซึ่งถ้าใครจำได้นะคะ มันจะมีร่างกฎหมายตัวนี้เนี่ยมันผ่านสสนะคะหรือผ่าน House มาเมื่อมิถุนาใช่ไหมคะแล้วก็เราก็ส่งไปให้สวแต่ทีนี้เนี่ยมันเป็นคนละเวอร์ชั่นกัน คือณตอนนี้เนี่ยพอผ่านโหวตจากสวแล้วใช่ไหมคะเขาก็ต้องส่งกลับไปที่ House อีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะทำการโหวตอีกรอบหนึ่งภายในวันที่ 4 กรกฎาคมนี้หรือเรียกว่าวัน Independence Day เนี่ยนะคะ ก่อนที่จะส่งให้ประธานาธิบดีทรัมป์เซ็นค่ะ One Big Beautiful Bill ตัวนี้เนี่ยเป็นร่างกฎหมายของประธานาธิบดีทรัมป์ที่รวบรวมกฎหมายเอาไว้หลายอย่างเลยนะคะ บิลตัวนี้ใหญ่มากมีเกือบพันหน้านะคะ แล้วมันก็รวมกฎหมายในเรื่องของภาษี สวัสดิการ งบประมาณแผ่นดิน แล้วก็เป็นงบประมาณของการป้องกันชายแดนรักษาความมั่นคงของชาติ รวมไปถึงในเรื่องของโรงเรียน โรงพยาบาล แล้วก็เป็นงบเกี่ยวกับของกระทรวงกลาโหม แล้วก็มีงบประมาณเพิ่มขึ้นให้กับ ICE เรียกว่าเพิ่มในการ recruit คนมาทำงานมากขึ้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในรายละเอียดว่าไอ้บิลตัวนี้เนี่ยมันมีข้อดีกับคนอเมริกันอย่างไรบ้าง ข้อดีของ One Big Beautiful Bill ที่คนอเมริกันส่วนใหญ่ชอบเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ tax cuts นะคะหรือว่าการลดหย่อนภาษีนั่นเองนะคะ ในรายละเอียดเนี่ยมันก็จะมีการลดภาษีให้กับครอบครัวที่มีรายได้ปานกลางแล้วก็รายได้น้อยนะคะ ซึ่งคนที่ทำงานทั่วไปเนี่ยก็อาจจะได้เงินเพิ่มขึ้นในมือเนี่ยปีละ 10,000 เหรียญนะคะ ขึ้นอยู่กับรายได้ของครอบครัวของคุณนะคะ แล้วคนที่ทำงานบริการทำงานร้านอาหารทำงานสปาทำงานนวดที่ได้รับเงินทิปเนี่ยก็จะได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียภาษีเงินทิป ส่วนใครที่ทำงาน OT ก็จะได้รับการลดหย่อนหรือว่ายกเว้นเงินจากรายได้จาก OT นั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะไอ้ดอกเบี้ยรถยนต์บางประเภทเนี่ยก็จะได้รับการลดหย่อนภาษีด้วย รวมไปถึง เขาเรียกว่าเป็น Child Tax Credit หรือเครดิตภาษีลูกเนี่ยจะได้เพิ่มขึ้นสูงสุดถึง 2,500 เหรียญค่ะ นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีการเพิ่มเพดานการลดหย่อนภาษีท้องถิ่นที่เรียกว่า SALT ถึง 40,000 เหรียญเลยนะคะทุกคน แล้วก็มันจะมีการที่เขาเรียกว่า ความมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องแล้วก็สาธารณสุขเนี่ยนะคะ ทรัมป์เนี่ยก็จะให้เงินสนับสนุน จำนวน 50,000 ล้านเหรียญนะคะให้กับทางโรงพยาบาลในพื้นที่ ชนบท นอกจากนี้เนี่ยก็ยังจะทุ่มทุนให้งบประมาณ มากขึ้นสำหรับกระทรวงกลาโหมนะคะในการควบคุมชายแดนค่ะ ในส่วนของข้อเสียแล้วก็จุดที่หลายคนกังวลเกี่ยวกับ One Big Beautiful Bill นี้นะคะ มันก็จะมีในเรื่องของการตัดงบประมาณประกันสุขภาพคนจน เช่น Medicaid แล้วก็โปรแกรมการช่วยเหลือทางด้าน อาหารเนี่ยที่เรียกว่า SNAP นะคะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยเขาก็จะบังคับให้คนที่รับสวัสดิการรัฐจะต้องทำงานถึงจะได้รับสิทธิ์ค่ะ ก็อันนี้จะว่าไปมันแฟร์ไหมมันก็แฟร์เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ทำงานแล้วก็ มารับสิทธิ์ฟรีๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ สำหรับคนที่ทำงานแล้วไม่ได้รับสวัสดิการเนี่ยเขาก็จะมีน้อยอกน้อยใจกันเนาะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยนะคะมันก็จะมีคนบางกลุ่มนะคะที่อาจจะเสียสิทธิ์การรักษาพยาบาลไปถึง 10-12 ล้านคนเลยค่ะแล้วก็อาจจะทำให้ประเทศเนี่ยมีหนี้เพิ่มขึ้นจำนวน 3.4 ล้านล้านเหรียญสหรัฐในอีก 10 ปีข้างหน้าค่ะ จากรายงานข่าวในบิลตัวนี้จะมีการตัดงบประมาณสวัสดิการ Medicaid แล้วก็สวัสดิการของคนจนเนี่ยจำนวน 900 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ มันก็จะมีผลกระทบทำให้คนที่รับสวัสดิการเหล่านี้เนี่ยอาจจะสูญเสีย สิทธิ์หรืออาจจะได้รับเงินช่วยเหลือน้อยลงนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะ ทรัมป์เขาก็ไปจ้างเจ้าหน้าที่ ICE เพิ่มขึ้นจำนวน 10,000 คนนะคะ แล้วก็เพิ่มโควตาเพิ่มงบประมาณการเนรเทศคนที่อยู่ผิดกฎหมายอย่างจริงจังค่ะ ทีนี้เรามาดูว่าใครบ้างที่คัดค้านแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับไอ้ One Big Beautiful Bill นี้นะคะ ตามรายงานข่าวเนี่ยเขาบอกว่าพรรคเดโมแครตเนี่ยคัดค้านทั้งหมดบอกว่าไอ้บิลนี้เนี่ยมันช่วยแต่คนรวย แล้วก็ไปตัดงบดูแลสุขภาพคนจนไม่เห็นด้วย และนอกจากนี้นะคะใน พรรครีพับลิกันเองนะคะในกลุ่มของหัวอนุรักษ์นิยมเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าบิลนี้มันใช้งบประมาณแผ่นดินมากเกินไปไม่ตรวจสอบให้ดีก่อนหรอเพราะมันจะทำให้ประเทศชาติเนี่ย มีหนี้สินเพิ่มมากขึ้นนะ นอกจากนี้นะคะทุกคนก็ยังมีคนดังเซเลบริตี้หลายๆคนเนี่ยนะคะเขาก็เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็บอกว่ารวมถึงอีลอน มัสก์ด้วยนะคะ บอกว่าบิลนี้ไม่สวยเลยจ้ะ พูดง่ายๆก็เรียกว่า ugly bill นั่นเองณวันที่มดอัดคลิปในวันนี้เนี่ยทาง House เขายังโหวตกันไม่ผ่านนะคะบิลตัวนี้เนี่ยเราไม่รู้ว่าจะผ่านสสหรือไม่ ถ้าเกิดว่าผ่านสสเนี่ยเราก็จะเห็นทรัมป์เนี่ยเซ็นบิลตัวนี้วันที่ 4 กรกฎาคมนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดไปไม่ถึงโต๊ะทรัมป์นะคะ มันก็จะต้องมีการ delay แสดงว่าทางสสเนี่ยเขาไม่ยอมรับเวอร์ชั่นของ Senate ก็อาจจะต้องมีการตั้งคณะกรรมาธิการใหม่ขึ้นมานะคะ แล้วก็อาจจะต้องมีการโหวตใหม่ทั้งสองสภาเลย เพราะว่าบิลเวอร์ชันของ House กับเวอร์ชันของ Senate เนี่ยมันไม่เหมือนกัน 100% เป๊ะๆ อย่างที่บอกนะคะ กว่าจะเป็นกฎหมายได้เนี่ยมันต้องส่งกลับไปกลับมาใช้เวลามากพอสมควร ทีนี้มดอยากรู้ว่าเพื่อนพี่น้องคนไทยในอเมริกานะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับบิลตัวนี้ คุณอยากที่จะให้บิลตัวนี้ผ่านหรือไม่นะ ก็มาคุยกันในคอมเมนต์นี้นะคะ มดเข้าใจนะคะว่าบิลตัวนี้เนี่ยมันจะมีผลกระทบกับคนอเมริกันหรือคนที่ถือใบเขียวที่อยู่ในอเมริกาหรือแม้แต่กระทั่งสถานะใดๆถือวีซ่าชั่วคราวก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่ามันจะมีผลประโยชน์ในเรื่องของภาษีไง ทีนี้คนที่ได้รับผลประโยชน์ส่วนใหญ่ก็ต้องชื่นชอบบิลนี้แหละนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่เสียผลประโยชน์ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณโดนตัดสวัสดิการช่วยเหลือหรือเงินช่วยเหลือเนี่ย คุณก็อาจจะไม่ค่อยชื่นชอบบิลนี้สักเท่าไหร่นะคะ ก็ใครมีความคิดเห็นอย่างไรมาคุยกันใต้คอมเมนต์นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าอย่างไรมดจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าบิลตัวนี้เนี่ยมันเป็นกฎหมายใช้ได้จริงเมื่อไหร่ ก็ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะคะ อยากจะบอกว่า Happy 4th of July นะคะขอให้ทุกคนสุขสันต์วันชาติอเมริกานะคะ เดี๋ยวพอหลังจาก 4th of July weekend เนี่ย เดี๋ยวมดมาอัปเดตใหม่อีกที ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ ขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้ช่อง mod mom wow ขอให้ทุกคนมีวันดีนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย